สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า นี่เห็ดเผิ้งน้อยเนาะค่ะ พ่อใหญ่อยากมา ก็เลยเนี่ย พระก็เลยมานำลาวเนี่ยค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งน้อยอะค่ะ
Kleine Maronen. Hier. Da. Da ist eine ganz kleine, ganz neu.
พ่อใหญ่อยากเก็บเห็ดมื้อนี้
Da.
เห็ดน้อย บ่แม่นเห็ดใหญ่คือมื้อวานนี่จ้ะ
Sind ganz knackig.
เห็ดเผิ้งน้อย
Guck mal, der sieht aus wie Steinpilz.
เป็นเห็ดเผิ้งใหญ่ก็สิดีนะจ๊ะ นี่ค่ะ ได้อีกแล้วจ้า นี่อันนึง อีกอันนึงนี่ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งน้อยแต่กะดอกใหญ่อวบแล้วจ้ะ
So.
อ่ะ พ่อใหญ่ตัดเห็ด ถ้า langsam ซ่าๆ โพน ใส่กะต่านั่น ดอกงามอยู่จ้ะ กุกมา ดอกงาม ทำความสะอาดพร้อม คัก Ja, schön. นี่จ้ะ ที่ได้ <laughs> สิบ่เอานะ พาฝรั่งมาเก็บเห็ดจ้ะ
Die waren unter Bäumen. Ganz knackig.
Knackig ว่าซั่นว่า โอเค
Hier musst du